ที่พักทำเลดีค่ะ ที่เหมาะกับการลงทุนมากๆเลยนะคะ ครูหมีขอนำเสนอตัวนี้เลยนะคะ ที่พัก สอง ชั้นค่ะทำเลในเมืองนะคะ ใกล้ราชภัฏอุบลนะคะ เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ราคา สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทนะคะ มีห้องพักทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสอง ห้องค่ะ เป็นออฟฟิศหนึ่งห้องนะคะ มีห้องแม่บ้านแยกให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ภายในห้องนะคะ จะประกอบด้วยเตียง หก ฟุตค่ะ ที่นอนยางพาราเกรดดีเลยนะคะ ตู้ใส่เสื้อผ้าแบบเปิดนะคะ พัดลมดูดอากาศนะคะ ไล่กลิ่นนะคะ มีทีวีค่ะ มีชุดโต๊ะทานอาหาร สอง ที่นั่งค่ะ มีเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง เครื่องนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง เครื่อง อันนี้คือภายในห้องนะคะ และมาดูระบบความปลอดภัยค่ะ จะมีระบบตัดไฟกันไฟฟ้าช็อตนะคะ ประตูระบบคีย์การ์ดค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้นะคะ เครื่องอบแห้งนะคะ ซักพร้อมใส่ได้เลยนะคะ ลานจอดรถนะคะ ทั้งรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ค่ะ พิกัดก็จะอยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะคะ ใกล้สถานศึกษาค่ะ ใกล้มหาลัยราชภัฏวิทยาลัยเทคนิคค่ะ ใกล้โรงเรียนนารีนุกูลนะคะ ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ใกล้ห้างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บิ๊กซี เซ็นทรัล แมคโครนะคะ พิกัดอยู่ที่ซอยแจ้งสนิท สี่ทับหก ตำบลในเมืองนะคะ ลิงก์ครูหมีก็จะแปะไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ นักลงทุนท่านใดสนใจนะคะ มองหาที่พักทำเลดีโดยไม่ต้องสร้างใหม่นะคะ ครูหมีก็แนะนำตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจดูรายละเอียดหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักสอบถามครูหมีได้เลยนะคะ